ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับมาคุยหลังเกมนะครับเป็นนัดสุดท้ายของกรุ๊ป C นะครับ ขอเน้นไปที่คู่ทีมอังกฤษนะครับ เจอกับทางด้านของสโลเวเนียนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยคงต้องพูดกันตามตรงนะว่าคงต้องเน้นไปที่ทีมชาติอังกฤษแหละเพราะว่าโอ้โหเอาจริงๆ เกมนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่า
ถือว่าโชคดีหลายคนที่ไม่ได้อยู่ดู
จืดชื่น
<chuckles>
ใช่ มันเป็นกรุ๊ปที่จืดชื่นมากๆเลยนะครับสำหรับกรุ๊ป C เนี่ยอาจจะเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงที่เราได้เห็นในเกมนี้ของทีมชาติอังกฤษไล่ตั้งแต่แย่ไปถึงแบบโอเคแหละดูมีแวว
อะ ดูดีขึ้นดูดีขึ้น
นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันก่อนแล้วกันนะครับ อังกฤษเนี่ยก็ระบบเดิมนะครับ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ แนวรับก็มีคีแรนทิปเปีย มาร์เกฮี จอห์นสโตน ไควอลเกอร์ ตรงกลางเนี่ยวันนี้ใช้คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ จับคู่กับเดเคนไรท์แนวรุกก็เหมือนเดิมนะครับบุกโยซาก้า ฟิลโฟเดน จูดเบลลิงแฮม หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคน คราวนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง 11 ตัวจริงของสโลเวเนียกันหน่อยนะครับ คือพูดตามตรงนะครับ อ่านออกอยู่ไม่กี่คน เอาที่คุ้นหูเนี่ย ยานโอบัก แล้วก็ทางด้านของเบนจามินเซสโก อันนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ นอกนั้นที่พออ่านได้นะครับ ก็มีทางด้านของเอลสนิกนะครับ มีทางด้านของยาก้าบิลโย เอริกยันซ่าถ้าอ่านผิดยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็เริ่มเกมมาเนี่ยเกมนี้เห็นได้ชัดเลยว่าอังกฤษเนี่ยเปลี่ยนแปลงหนึ่งผู้เล่นก็คือทางด้านของคอนเนอร์กาลาเกอร์ลงมาแทนทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเหมือนจะต้องการพลังงานแล้วก็ต้องการแบบว่ากองกลางที่มาช่วยเดเคนไรท์อ่ะ
ใช่แล้วก็เหมือนมีปัญหาว่าที่เหมือน2เกมแรกอะอังกฤษเหมือนมีปัญหาด้านการครองบอล
ใช่ คือวันนี้เหมือนพยายามอยากจะมาครองบอลซึ่งก็ครองบอลได้จริงๆแหละ เพราะว่าจากสถิติเนี่ยถือว่าครองบอลข่มกว่าแบบชัดเจนนะครับ แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่วันนี้คือเริ่มต้นมาเนี่ยอังกฤษมีปัญหาเรื่องการจ่ายบอลที่ดูจะไม่ค่อยละเอียด แล้วก็มันดูเหมือนแบบคน
ขาดๆเกินๆอะมันเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมา
ถ้าพูดแบบให้เห็นภาพนะ เหมือนเมื่อคืนไปปาร์ตี้ แล้วเมาค้างแล้ววันนี้มาแข่งอ่ะ
เออคือแบบโอ้โฮเล่นกันแบบเหมือนไม่เคยซ้อมกันมาก่อนอะแล้วก็แบบมาจ่ายบอลกันแบบขาดๆเกินๆกันหมดเลยอะ
มัน วันนี้เห็นหลายครั้งมากจังหวะที่นักเตะอังกฤษอ่ะจะต้องเข้ามาพร้อมกันอ่ะแล้วเหมือนมันไม่รู้ว่าจะสื่อสารหรือว่าใครจะต้องเป็นคนเล่นบอลมันจะปะทะหรือว่าแบบดูแบบกักกักกันอ่ะหลายต่อหลายครั้งมาก แล้วก็ต้องชมแหละว่าในช่วงครึ่งแรกนะครับสโลเวเนียยืนปิดช่องจ่าย แล้วก็บีบให้อังกฤษจ่ายบอลยากที่สุดด้วย แต่ผมว่าถ้ามองจากคุณภาพอ่ะนักเตะที่เราเห็นมาทั้งซีซั่นในลีกนะครับมันควรทำได้ดีกว่านี้ เพราะว่าความผิดพลาดเนี่ยมันก็มาจากจังหวะที่เดี๋ยวจ่ายน้ำหนักสั้นไปน้ำหนักเกินไปจับบอลไม่ดีจ่ายอยู่ดีๆก็โยนไปไหนก็ไม่รู้มันเลยแบบว่าดูขาดความต่อเนื่องยิ่งเวลาที่จะบิวอัพจากแนวหลังเนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าโอ้โห
มีปัญหาอืม
มีปัญหาชัดเจน ก็เราน่าจะทราบกันดีแหละว่าหลังของอังกฤษชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้ดีหรือ perfect อะไรนักหนาหรอกแต่ว่าพอมันต้องมาเจอทีมแบบที่อังกฤษต้องบิ้วสู้เนี่ยอันนี้มันเห็นชัดเจนเลยว่ามันขาดไป
บิวไม่ขึ้นอ่ะ
วันนี้เห็นได้เลยว่าเคนต้อง drop ลงมาเอาบอลสร้างสรรค์เกมหรือบางครั้งเองเนี่ยโอ้ยอย่างบุกโยซาก้าฟิลโฟเดนต้องลงมาช่วยพอสมควรมันไม่สามารถบิวอัพจากกองกลาง2คนกับแนวรับ4คนมันไม่สามารถบิวอัพหนี pressing คู่แข่งได้เลยอะ
ใช่ทำให้ต้องแดนหน้าต้องลงมาล้วงบอลกันเยอะพอสมควร
ใช่นะครับก็เอาในเกมก่อนละกันอังกฤษเนี่ยมีโอกาสส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายได้นะครับในนาทีที่19แต่จังหวะนี้เนี่ย มันเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับเอาจริงๆเนี่ยมันแทบจะแบบตามตำราทุกอย่างเลยนะโฟเดนจ่ายให้ไรท์แล้วไรท์จ่ายอย่างสวยนะให้โฟเดนแต่ว่าโฟเดนเนี่ยคือมันมีเวลาวิ่งนิดเดียวเขาก็วิ่งพยายามวิ่งในไลน์พยายามจะให้อยู่ในไลน์แล้วแต่สุดท้ายมันก็
แต่ว่า ล้ำหน้า
แล้วก็แบบไม่ได้นิดหน่อยล้ำแบบกึ่งกึ่ง 1-9 เลยนะครับซาก้าเป็นคนยิงเข้าไปแต่ว่าสุดท้ายลูกนี้ก็ไม่ได้ประตูนะครับจบครึ่งแรกยัง 0-0 นะครับเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยโอ้โหเซาเกตมีการเปลี่ยนตัวแล้วมันเป็นการเปลี่ยนตัวที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้เห็นภาพเนาะกองกลางของอังกฤษดูดีขึ้นก็คือส่งทางด้านของโคบี้ไมนูที่ไม่รู้ทำไมถึงเพิ่งมาส่งเอาตอนนี้ด้วยซ้ำ
ผมว่ามันเขาเข้าห้องแต่งตัวไปถ่ายทวิตเตอร์อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์
ตอนเราคุยกันเนี่ยเหมือนเซาเกตแม่งเปลี่ยนตัวตามคอมเมนต์จริงๆนะเพราะว่าคือแต่มันก็ถ้ามันตามคอมเมนต์จริงมึง2เกมแรกมึงไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยใช่ไหมเนี่ย
ปิดช่วงนั้นปิดโซเชียล
คือมันควรทำได้ดีกว่านี้มากๆนะแน่นอนว่าคอบบี้ไมนูลงมาเนี่ย อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โห ว้าวอะไรขนาดนั้นแต่สิ่งที่มันทำให้เห็นเลยเนี่ยคือผมว่าเกมในเชื่อมแดนบนเนี่ยไมนูทำได้ดีมากนะ ไปเชื่อมแล้วก็กลายเป็นว่าเดคเคนไรท์อ่ะผมรู้สึกว่าเขามีหน้าที่ที่ชัดเจนมากขึ้นตอนอยู่กับเทนเนี่ยบางทีแม่งจะเติมพร้อมกันบางทีมันดูกักกักกันไปหน่อยมันยังดูไม่ค่อยเข้าขากันรวมไปถึงคอนเนอร์กาลาเกอร์เองก็ยังดูไม่ค่อยเข้าขาแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นคอบบี้ไมนูเนี่ยผมว่าโอเคแม้จะมีเวลาเล่นด้วยกันน้อยแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังต้องยอมรับว่าอังกฤษเนี่ยโอ้โหโหมใหญ่แล้วส่วนมากเนี่ยก็จะจังหวะสโลเวเนียโต้กลับอย่างเดียวอ่ะมันก็เลยแบบยังไม่ได้เห็นการ control เกมที่เป็นแบบว่าไม่ได้ขึงไง
ใช่
พอขึงปุ๊บอ่ะคอบบี้ไมนูมันก็มีโอกาสเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษไปเชื่อมซึ่งทำได้ดีมากสำหรับคอบบี้ไมนู
แล้วก็อีกหนึ่งการเปลี่ยนตัวที่ผมมองว่าทีเด็ดสุดๆเลยโคพาเมอร์
ซึ่งหลายๆคนก็ request เหมือนกันนะไอโคพาเมอร์เนี่ยเปลี่ยนลงมาเนี่ยแทนบุกโยซาก้าแล้วก็มีจังหวะสลับกับฟิลโฟเดนบ้างแต่ก็มีบางช่วงที่แม่งเล่นปีกซ้าย2แม่งเล่นปีกขวา2ตัวเลยมันก็ยังเห็นมิติที่แตกต่างขึ้นนะคือวันเนี้ยผมไม่รู้ว่าซาก้า
ขวาสอง
มันกดดันหรืออะไรแต่ผมว่าซาก้าวันนี้ดูคิดมากและช้าไปแบบจังหวะหนึ่งหรือจังหวะครึ่งเลยอ่ะคือมันต้องแบบตัดเข้ามาซึ่งผมคิดว่าทางด้านของโคฮาเมอร์ลงมาเนี่ยมันดูจังหวะน้อยลงดูเร็วกว่าดูทำได้ดีกว่าก็ต้องรอดูแหละว่าสุดท้ายจะยังไงนะครับอีกหนึ่งคนที่สุดท้ายก็ได้ลงจนได้แอนโทนีกอร์ดอนซึ่งลงมาเนี่ยมีเวลา1บวกอีก4นาทีผมตีให้ประมาณ 5 นาทีแต่ก็เกือบเหมือนกันมีลูกจ่ายหวือหวาไป1ครั้ง
คิดเยอะ กับประมาณ 5 ใช่ถือว่าเป็นการส่งตัวแบบตามคอมเมนต์ <chuckles>
ใช่คือมันเป็นเซตที่หลายคนอยากเห็นแหละเพราะว่าเอาจริงๆเกมนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าทิปเปียกับฟิลโฟเดนเนี่ยมันไม่ smooth อ่ะคือ
มันดูมันเล่นได้แต่คือไม่ให้ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดอะ
ใช่มันอยากจะสลับเท้าจริงๆอ่ะคืออยากจะสลับให้เท้าโฟเดนน่ะไม่ไปให้กับทิปเปียเท้าซ้ายและไอ้ทิปเท้าขวาทิปเปียไม่ไปให้โฟเดนมันเลยดูแบบกึกกึกกักกักมันดูรู้เลยว่ามันไม่ smooth อ่ะแต่คือผมก็ไม่ได้มีคำศัพท์อะไรที่มันดูเป็นทางการหรือว่าเราก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่ารู้เลยว่ามันไม่ได้ smooth มันก็พอเปลี่ยนเป็นแอนโทนีกอร์ดอนบางจังหวะแม้จะแบบลงมาเวลาน้อยๆเนี่ยมันดูว่า
หวือหวา
แต่อย่าลืมว่าแบ็กซ้ายเองก็ตอนนั้นโยกไปเป็นวอลเกอร์แล้วเพราะส่งเทนลงมาเล่นแบ็กขวาตอนนั้นนะอังกฤษจะพยายามจะ bomb ใส่แล้วก็เลยส่งเทนลงมาแล้วก็โยกวอลเกอร์ไปแบ็กซ้ายสุดท้ายนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำประตูได้แม้เกมนี้เนี่ยอังกฤษผมว่ามีโอกาสพอสมควรนะแล้วก็เป็นเกมที่ไม่รู้สิน่าจะเป็นเกมที่สมควรชนะมากที่สุดใน3นัดด้วยอ่ะ
ดูมีการครองบอลดูมีการเข้าทำที่ดูดีขึ้นจาก2นัดแรก
ใช่แต่สุดท้ายจังหวะจบสกอร์แม่งก็ไม่ work เพราะว่าอย่างครึ่งแรกเนี่ยเคนต้องลงมาหาบอลแล้วแบบจะยิงทั้งทีต้องง้างเท้าไกลอย่างเดียวอ่ะแต่โอเคโฟเดนในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็ใช้สไตล์เดิมคือเหมือนเกม2คือหุบลงมาตรงกลางแล้วก็มาสร้างสรรค์มาหาโอกาสยิงไกลมีลูกเสียวดูลูกนึงก็คือลูกฟรีคิก
เกือบเข้าแต่ก็โดนเซฟไว้ก่อน
ใช่นะครับสถิติโดยรวมมาพูดกันซะหน่อยแล้วกันนะเกมนี้เนี่ยอังกฤษครองบอล74แล้วก็สโลเวเนียครองบอลไป 26% นะครับโอกาสยิงเนี่ยอังกฤษทั้งหมด12 ครั้งตรงกรอบ4นะครับไม่ได้เลยสักประตูส่วนสโลเวเนียเนี่ยโอกาสยิง4ครั้งตรงกรอบ1แล้วก็ไม่ได้ประตูเหมือนกันนะครับก็โดยรวมอังกฤษแม้ตัวเลขเนี่ยโอ้โหจะดูดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งพอสมควรแต่ถ้าได้ดูในรูปเกมจริงๆเนี่ยอย่างที่เราบอกแม่งเหมือนคนไม่ได้ซ้อมกันมาเหมือนพวกมึงไปเมามาเมื่อวานอะแล้ววันนี้มาเตะเลยแล้วยังมีอาการแฮงเล็กๆด้วยอะ
ดูแบบส่งบอลกันแบบสเปะสปะ
ใช่มันยังต้องแก้อีกเยอะมากๆแล้วก็มันต้องรีบทำโดยด่วนด้วยอ่ะเพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยโอ้โหมันจะต้องเจอแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับคือการต่อบอลเนี่ยอังกฤษดูต่อบอลแบบมันดูต่อบอลแบบไร้จิตวิญญาณอ่ะคือ
<chuckles>
จำนวนการต่อบอลในเกมนี้ของอังกฤษอ่ะ 146 ครั้งกับสโลเวเนียเนี่ย 272 แม่งมีบางช่วงท้ายครึ่งแรกหรือกลางครึ่งแรกที่สโลเวเนียแม่งต่อบอลแบบโอ้โหอังกฤษหาบอลไม่เจออะ
โอ้โฮแม่งครองแบบ
มันยังดูหวือหวามากกว่าอังกฤษต่อบอลทั้งเกมอีกซึ่ง มันดูแบบแปลกๆมากๆเลยแล้วก็มันต้องขึ้นอยู่กับคือแน่นอนแหละนักเตะก็เป็นส่วนหนึ่งปัจจัยหลักแต่ตอนเนี้ยมันก็ยังไงมันก็หนีไม่พ้นแหละคนที่โดนมุ่งเป้าก็มันก็คือคนคุมบังเหียนอย่างเซาเกตอ่ะมันควรทำได้ดีกว่านี้จริงๆนะครับตัวเลขทุกอย่างเนี่ยมันดูดีแต่ถ้าได้ดูในรูปเกมจริงๆเนี่ย
ก็ง่วงอะ
ต้องใช้คำว่าโหลยถ้วยอ่ะมันโหลยถ้วยอ่ะโอกาสยิงในกรอบ27 ครั้งในเกมนี้อังกฤษไม่ได้เลยสักประตู
ก็ต้องรอดูว่าจะแก้ไขยังไงเพราะว่าอังกฤษก็ถือว่าผ่านเข้ารอบ16ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ใช่นะครับก็ต้องรอดูแหละว่าจะไปเจออันดับ3ของกลุ่มอะไรนะฮะคือณตอนนี้เนี่ยอังกฤษเนี่ยที่1ของกลุ่มแน่นอนอยู่แล้วนะครับอันดับที่2เนี่ยก็เป็นเดนมาร์กที่ต้องไปเจอกับทางด้านของเยอรมนีนะครับแต่ว่าอังกฤษเนี่ยไอ้ที่ลุ้นๆเนี่ยคืออันดับ3ของกลุ่ม DEF ซึ่งมีโอกาสเจอทางด้านของเนเธอร์แลนด์อันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้หากจะมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยโหตอนแรกจบเกมปุ๊บแม่งนั่งเครียดกันอยู่2คนจะเอาอะไรมาพูดเดี๋ยวเกมไม่มีอะไรเลยอะ
อา คือหลักๆก็จะพูดก็คือเซาธ์เกตอะต้องรอดูว่ารอบ16ทีมเนี่ยจะมีการแก้ไขไหมแล้วก็รอลุ้นว่าลุคชอถ้าลุคชอกลับมาได้อาจจะดูดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะไม่ฝืนธรรมชาติ
นั่นแหละ อย่างน้อยมันก็ตรงตำแหน่ง1คนนะฝั่งซ้าย
ใช่
ประมาณนี้นะครับทุกท่านมีความคิดเห็นมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ